สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่เช้าวันใหม่กับ The Richman 101 ช่องที่รวมแรงบันดาลใจข้อคิดและวิธีคิดดีๆ เพื่อพัฒนาชีวิตของพวกเราทุกคนครับ วันนี้ผมมีเรื่องราวดีๆ ที่อยากจะมอบให้กับทุกท่าน ในตอนใหม่ของเราที่ชื่อว่า วิธีพูดกับตัวเองทุกเช้าแล้วชีวิตคุณจะเปลี่ยน คุณเคยรู้สึกไหมครับว่าเช้าบางวันเราตื่นมาด้วยความเหนื่อยล้าทั้งๆที่ยังไม่ได้ทำอะไรเลย หรือบางครั้งแค่ความคิดแวบเดียวในหัวตอนตื่น ก็ทำให้ทั้งวันของเราดูหม่นหมองไปหมด แต่คุณรู้ไหมครับ มีสิ่งหนึ่งที่เปลี่ยนได้ทันที โดยไม่ต้องรอเงินเดือนไม่ต้องพึ่งโชคชะตาและไม่ต้องเปลี่ยนใครเลย สิ่งนั้นคือคำพูดที่คุณใช้กับตัวเองตอนเช้า ใช่ครับคำพูดง่ายๆที่คุณพูดกับตัวเองแค่ไม่กี่ประโยคตอนเริ่มวันมันสามารถกำหนดทั้งพลังความคิดและอนาคตของคุณได้ และในคลิปนี้ผมจะพาคุณไปดู 6 วิธีง่ายๆ ในการพูดกับตัวเองทุกเช้าที่คนสำเร็จเขาทำกัน มันอาจฟังดูธรรมดาแต่ผลลัพธ์มันไม่ธรรมดาเลยครับ ถ้าคุณอยากเริ่มต้นวันใหม่ ด้วยพลังที่ใช่เพื่อชีวิตที่คุณต้องการจริงๆ คลิปนี้คือจุดเริ่มต้นครับ วิธีที่ 1 วันนี้ฉันจะเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด พูดประโยคนี้กับตัวเองหน้ากระจกในทุกเช้าแล้วคุณจะเริ่มวันด้วยพลังใจที่ต่างออกไป ในแต่ละวันเราต้องเผชิญกับความคาดหวังจากคนรอบข้างความกดดัน จากหน้าที่การงาน หรือแม้แต่เสียงในหัวของตัวเองที่มักจะบั่นทอนกำลังใจเราหากคุณเริ่มต้นวันด้วยประโยคง่ายๆที่ว่า วันนี้ฉันจะเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด มันจะเป็นเหมือนการตั้งเข็มทิศจิตใจให้มุ่งหน้าไปในทิศทางที่สร้างสรรค์ ทำไมประโยคนี้ถึงทรงพลัง เพราะมันไม่ใช่คำสัญญาว่าคุณจะสมบูรณ์แบบแต่เป็นคำตั้งใจว่าคุณจะทำให้ดีที่สุด ในแบบของคุณ เป็นการให้เกียรติตัวเองไม่เปรียบเทียบกับใคร และไม่กดดันตัวเองจนเกินไปเหมือนเป็นการบอกตัวเองว่า ฉันมีคุณค่าฉันกำลังเติบโตและฉันจะไม่หยุดพัฒนา ตัวอย่างสมมุติว่าคุณชื่อเมย์เป็นพนักงานออฟฟิศที่กำลังเจอกับความเครียดจากเจ้านายที่คาดหวังสูงบางครั้งคำพูดของเขาก็ทำให้เมย์รู้สึกว่าเธอไม่มีค่าพอเจอแบบนี้บ่อยๆเมย์เริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่า ฉันไม่เก่งจริงๆเหรอ หรือทำไมฉันถึงไม่ดีพอ แต่เมื่อเมย์ได้เรียนรู้แนวคิดเรื่องการพูดกับตัวเองเชิงบวกเธอเริ่มต้นเช้าวันใหม่ ด้วยการยืนหน้ากระจกแล้วพูดว่า วันนี้ฉันจะเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด เมย์เริ่มเปลี่ยนวิธีคิดไม่ใช่เพื่อทำให้ใครพอใจ แต่เพื่อให้เธอรู้สึกดีกับตัวเอง เธอเริ่มจัดลำดับงานให้ดีขึ้น ตั้งเป้าหมายรายวันเล็กๆ และชื่นชมตัวเองเมื่อทำสำเร็จแม้จะเป็นแค่เรื่องเล็กน้อยเช่น วันนี้ฉันตอบอีเมลได้เร็วขึ้น หรือวันนี้ฉันตั้งสติได้เวลาถูกต่อว่า แค่ผ่านไปไม่กี่สัปดาห์เมย์รู้สึกว่าตัวเองมั่นใจขึ้นมีพลังในการทำงานมากขึ้น และที่สำคัญคือ เธอไม่ได้รู้สึกหมดคุณค่าเหมือนแต่ก่อนอีกต่อไป วิธีใช้ประโยคนี้ให้ได้ผลจริง ให้พูดออกเสียงจริงๆ ไม่ใช่แค่คิดในใจ เพราะเสียงของเราเองมีพลังมากกว่าที่คิด มองตัวเองในกระจกขณะพูดเพื่อเชื่อมต่อกับตัวตนภายใน พูดซ้ำได้หลายรอบถ้าต้องการโดยให้ความรู้สึกเต็มไปด้วยความเชื่อมั่น หากมีเวลาให้เขียนลงในสมุดบันทึกด้วยเพื่อเสริมแรงจิตใต้สำนึก ประโยชน์ที่คุณจะได้รับเมื่อทำเป็นประจำ คุณจะเริ่มรักและเห็นคุณค่าของตัวเอง คุณจะรู้สึกมีเป้าหมายในแต่ละวัน คุณจะเลิกเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น คุณจะกลายเป็นคนที่มั่นใจขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ จำไว้นะครับ เวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของตัวคุณไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบแค่คุณตั้งใจทำให้ดีที่สุด ในแบบของคุณเท่านั้นก็เพียงพอแล้วที่จะเปลี่ยนชีวิตในทุกๆวันให้ดีขึ้น วิธีที่ 2 ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นฉันจะรับมือมันได้เสมอ ประโยคเล็กๆที่เสริมความมั่นคงทางใจสร้างภูมิคุ้มกันชีวิตในทุกเช้า ชีวิตเต็มไปด้วยสิ่งไม่แน่นอนบางวันคุณอาจตื่นขึ้นมาแล้วทุกอย่างเป็นไปอย่างราบรื่น แต่บางวันก็อาจมีเรื่องวุ่นวายไม่คาดฝัน หรือแม้แต่เรื่องแย่ๆที่เข้ามาแบบไม่ให้ตั้งตัวแล้ว คุณจะตั้งรับกับสิ่งเหล่านั้นอย่างไร การพูดกับตัวเองว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ฉันจะรับมือมันได้เสมอ คือการเตือนสติตัวเองว่าคุณมีพลังในใจมาก พอที่จะเผชิญกับทุกอย่างไม่ว่ามันจะดีหรือร้าย และที่สำคัญคือคุณไม่จำเป็นต้องควบคุมทุกอย่างในชีวิตแต่คุณสามารถควบคุม วิธีที่คุณตอบสนองกับมันได้ ทำไมคำนี้ถึงสำคัญ เพราะมันเปลี่ยนจากความกลัวเป็นความกล้า คนส่วนใหญ่มักกังวลกับอนาคตหรือสิ่งที่ยังไม่เกิดเพราะกลัวว่าจะรับมือไม่ไหว กลัวล้มเหลวกลัวผิดพลาดแต่คำพูดนี้จะช่วยให้คุณเปลี่ยนมุมมองว่าไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นยังไงคุณก็มีศักยภาพในการจัดการกับมันเสมอ ตัวอย่างสมมุติว่าคุณชื่อต้น เป็นเจ้าของร้านอาหารเล็กๆแห่งหนึ่งวันหนึ่งมีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นพนักงานลาออกพร้อมกันถึง2 คนลูกค้าเริ่มบ่นเรื่องบริการต้นเริ่มรู้สึกเครียดกังวลและโทษตัวเองว่า เราบริหารไม่ดีพอใช่ไหม ความเครียดพาให้เขานอนไม่หลับคิดมาก และเริ่มหมดแรงใจจะสู้ต่อ แต่แล้ววันหนึ่งเขาได้เรียนรู้เทคนิคการพูดกับตัวเองเชิงบวกเขาเริ่มต้นเช้าด้วยคำว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ฉันจะรับมือมันได้เสมอ ต้นเริ่มหายใจลึกๆทบทวนปัญหาอย่างใจเย็นแทนที่จะตื่นตระหนกเขาคิดเป็นขั้นตอนสัมภาษณ์พนักงานใหม่ ใช้ระบบจัดการออเดอร์ที่ง่ายขึ้นจัดเวรใหม่ ให้ยืดหยุ่น ผ่านไป3 เดือนร้านต้นกลับมามั่นคงพนักงานใหม่ มีคุณภาพกว่าเดิมและที่สำคัญ ตนเองก็กลายเป็นคนที่เข้มแข็งกว่าเดิม วิธีใช้ประโยคนี้ในชีวิตประจำวัน พูดก่อนออกจากบ้านหรือก่อนเริ่มทำงานทุกวัน เวลารู้สึกวิตกให้หลับตาพูดคำนี้ช้าๆ พร้อมหายใจเข้าออกลึกๆ3 ครั้ง เขียนใส่กระดาษเล็กๆแปะไว้ที่โต๊ะทำงาน หรือหน้ากระจกเพื่อเตือนใจทุกครั้งที่มองเห็น ประโยชน์ที่คุณจะได้จากการใช้ประโยคนี้ ลดความวิตกกังวลต่ออนาคต เพิ่มความเชื่อมั่นในตัวเอง รับมือกับปัญหาได้อย่างมีสติ สร้างความยืดหยุ่นทางอารมณ์ไม่พังง่ายๆเวลาเจอเรื่องร้าย บางครั้งในชีวิตเราไม่อาจควบคุมสิ่งที่เข้ามาได้ แต่เราเลือกได้ว่าจะตอบสนองอย่างไร ประโยคนี้จึงเป็นเสมือนโล่ป้องกันใจที่ทำให้คุณเข้มแข็งไม่ว่าจะต้องเจอกับอะไรในแต่ละวัน วิธีที่ 3 ฉันสมควรได้รับความสุขความสำเร็จและความรัก การยอมรับคุณค่าในตัวเองคือจุดเริ่มต้นของชีวิตที่เปลี่ยนไป หนึ่งในสาเหตุที่หลายคนไม่ประสบความสำเร็จ หรือไม่กล้าไขว่คว้าสิ่งดีๆ ให้ตัวเองไม่ใช่เพราะขาดความสามารถ แต่เพราะลึกๆแล้วพวกเขาไม่เชื่อว่าตัวเองสมควรได้รับมัน การพูดกับตัวเองว่า ฉันสมควรได้รับความสุขความสำเร็จและความรัก เป็นการส่งสัญญาณไปยังจิตใต้สำนึกว่าตัวคุณมีคุณค่าและควรได้รับสิ่งดีๆเหมือนกับคนอื่นๆบนโลกใบนี้ เพราะอะไรประโยคนี้ถึงเปลี่ยนชีวิตคุณได้ จิตใต้สำนึกของคนเราถูกหล่อหลอม จากประสบการณ์ในอดีตคำพูดจากคนรอบข้าง หรือความล้มเหลวที่ผ่านมาหลายคนถูกทำให้เชื่อว่า เราไม่ดีพอ หรือเราไม่มีวันได้ในสิ่งที่ฝัน และถ้าคุณไม่ปรับความเชื่อเหล่านั้น ชีวิตคุณจะวนอยู่ในวงจรเดิมๆไม่ว่าคุณจะพยายามมากแค่ไหน ประโยคนี้จึงเป็นเหมือนการเปิดประตูใหม่ ในจิตใจเป็นการปลดล็อกความคิดจำกัดตัวเอง และสร้างพื้นที่ให้สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ตัวอย่างสมมุติว่าคุณชื่อพลอยเป็นหญิงสาววัย 30 ที่ผ่านความสัมพันธ์แย่ๆหลายครั้งมีแฟนที่ไม่ให้เกียรติ โดนปฏิเสธงานบ่อยครั้ง และเติบโตมากับคำพูดของแม่ที่มักจะบอกว่าพลอยไม่เก่งเหมือนพี่ หรืออย่าคิดสูงมันไม่ใช่สำหรับเรา สิ่งเหล่านี้ฝังแน่นอยู่ในจิตใต้สำนึกของพลอยทำให้เธอเชื่อว่าเธอไม่คู่ควรกับความสำเร็จหรือความรักที่ดี จนวันหนึ่งพลอยเริ่มฝึกการพูดกับตัวเองด้วยประโยคว่า ฉันสมควรได้รับความสุขความสำเร็จและความรัก เธอพูดซ้ำทุกเช้าก่อนออกจากบ้านแม้ตอนแรกจะรู้สึกขัดใจแต่เธอก็ยังพูดต่อเนื่องทุกวัน หลังจากไม่กี่สัปดาห์พลอยเริ่มกล้าปฏิเสธความสัมพันธ์ ที่ไม่ดีเริ่มกล้าสมัครงานที่ท้าทายขึ้น และเริ่มดูแลตัวเองในแบบที่เธอไม่เคยทำมาก่อน เพราะเธอเริ่มเชื่อว่า ฉันมีค่าพอสำหรับสิ่งดีๆ และในที่สุดเธอก็ได้งานใหม่ที่เธอรัก และมีแฟนที่ให้เกียรติเธอจริงๆ วิธีใช้ประโยคนี้อย่างมีพลัง พูดออกเสียงทุกเช้าขณะยืนหน้ากระจก เขียนลงในสมุดบันทึกทุกวันวันละ1บรรทัด ถ้ามีเวลามากกว่านั้นให้คุณนั่งเงียบๆหลับตาแล้ว พูดประโยคนี้ในใจอย่างตั้งสติช้าๆ และซึมซับความรู้สึก ผลลัพธ์ที่คุณจะได้รับ คุณจะเริ่มรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่า คุณจะเลิกยอมรับสิ่งที่ต่ำกว่ามาตรฐานที่คุณสมควรได้รับ คุณจะกล้าฝันกล้าลงมือทำและกล้ารักตัวเองมากขึ้น คุณจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตโดยธรรมชาติ จำไว้นะครับ สิ่งที่คุณรู้สึกว่าคู่ควรคือสิ่งที่ชีวิตคุณจะสะท้อนกลับมาเสมอถ้าคุณไม่เชื่อว่าคุณคู่ควรกับความสุขคุณก็จะไม่กล้าคว้ามัน แต่ถ้าวันนี้คุณเริ่มพูดกับตัวเองว่า ฉันสมควรได้รับสิ่งดีๆ วันหนึ่งสิ่งเหล่านั้นจะกลายเป็นความจริงอย่างแน่นอน วิธีที่ 4 ฉันเลือกมองเห็นโอกาสแม้ในวันที่เต็มไปด้วยปัญหา เพียงแค่เปลี่ยนมุมมองความสำเร็จก็เริ่มต้นขึ้นได้ทันที ในทุกๆวันเราทุกคนต่างต้องเผชิญกับปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเงินความสัมพันธ์ หรือสุขภาพไม่มีใครรอดพ้นจากสิ่งเหล่านี้ได้แต่สิ่งที่แตกต่างกันระหว่าง คนที่เติบโตกับคนที่ติดกับปัญหาเดิมๆ คือ วิธีคิดของพวกเขา การพูดกับตัวเองว่าฉันเลือกมองเห็นโอกาส แม้ในวันที่เต็มไปด้วยปัญหา เป็นการฝึกสมองให้เลิกมองโลกจากมุมที่มืดมนแล้วเปลี่ยนมาเป็นมุมที่เปิดรับความเป็นไปได้แม้สถานการณ์จะดูเลวร้ายก็ตาม ทำไมประโยคนี้ถึงเปลี่ยนชีวิตได้ เพราะความคิดของคุณมีอิทธิพลต่อการกระทำและผลลัพธ์ของคุณ หากคุณเชื่อว่าทุกอย่างจบแล้ว คุณจะหยุดพยายาม แต่ถ้าคุณเชื่อว่าในปัญหานี้ต้องมีบางอย่างให้เรียนรู้หรือสร้างสรรค์ได้ คุณจะเริ่มลงมือ นี่แหละคือพลังของการเปลี่ยนมุมมอง ซึ่งก็คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนชีวิต ตัวอย่างสมมุติ ลองนึกถึงเอก ชายหนุ่มวัย 35 ที่ทำธุรกิจเล็กๆ ขายกาแฟริมทางขายดีมาหลายปีแต่จู่ๆร้านฝั่งตรงข้ามเปิดร้านใหม่ ตกแต่งสวย ใช้ระบบทันสมัยลูกค้าเริ่มแวะไปฝั่งตรงข้ามมากขึ้นรายได้ของเอกลดลงเกินครึ่งภายในไม่กี่เดือน เอกเครียดท้อและเริ่มคิดว่าคงต้องเลิกแล้ว แต่วันหนึ่งเขาเริ่มพูดกับตัวเองว่า ฉันเลือกมองเห็นโอกาสแม้ในวันที่เต็มไปด้วยปัญหา คำพูดนี้เปลี่ยนความคิดเอกทันทีจากจะเลิกเป็นจะเรียนรู้ เขาเริ่มสังเกตว่าร้านใหม่มีระบบสั่งล่วงหน้าผ่านไลน์มีเมนูใหม่ๆทุกเดือนและตกแต่งร้านให้มีมุมถ่ายรูป แทนที่จะยอมแพ้เอกเริ่มปรับร้านของตัวเองลองทำเมนูเฉพาะกลุ่มเช่นกาแฟสายสุขภาพใช้เครื่องชงที่มีคุณภาพมากขึ้นและลงทุนกับการตลาดผ่าน Facebook และ TikTok ผ่านไปไม่ถึง3 เดือนลูกค้ากลับมาแน่นเหมือนเดิม และที่สำคัญเอกกลายเป็นคนที่เก่งขึ้นและเข้าใจตลาดมากขึ้นกว่าเดิมมาก วิธีใช้ประโยคนี้อย่างได้ผลจริง เมื่อคุณเจอปัญหาให้หยุดก่อนสัก10 วินาทีแล้วพูดประโยคนี้กับตัวเองช้าๆใช้มันเป็นคำเตือนใจทุกครั้งที่รู้สึกอยากยอมแพ้ เขียนไว้ในโทรศัพท์หรือทำเป็นวอลเปเปอร์หน้าจอเพื่อเตือนใจทุกวัน หลังจากพูดจบลองตั้งคำถามกับตัวเองว่าในปัญหานี้ฉันได้เรียนรู้อะไรหรือมีอะไรที่ฉันสามารถปรับปรุงได้จากตรงนี้ ประโยชน์ที่คุณจะได้รับ คุณจะมีทัศนคติที่ยืดหยุ่นไม่ล้มง่ายเวลาเจอเรื่องยาก คุณจะกลายเป็นคนที่หาทางออกได้เก่งขึ้น คุณจะพัฒนาทักษะจากสถานการณ์ยากๆโดยไม่รู้ตัว คุณจะเป็นคนที่คนรอบข้างเคารพและเชื่อถือ เพราะคุณมีวุฒิภาวะทางอารมณ์สูง สรุปสั้นๆ ปัญหาไม่ได้มีไว้ให้หนีแต่มีไว้ให้ฝึกคิดและเติบโต คนที่ยิ่งใหญ่ไม่ใช่คนที่ไม่เจอปัญหาแต่คือคนที่เจอปัญหาแล้ว เลือกมองเห็นโอกาสจากมัน และคำพูดนี้จะทำให้คุณกลายเป็นหนึ่งในคนเหล่านั้น วิธีที่ 5 วันนี้ฉันจะเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด ทุกวันคือโอกาสใหม่ที่เราจะได้พัฒนาไม่ต้องสมบูรณ์แบบแค่ก้าวหน้าในแบบของเราก็พอแล้ว เอาล่ะครับ ก่อนที่คุณจะออกจากบ้านไปเจอโลกที่เต็มไปด้วยความเร่งรีบความกดดันและเสียงรอบข้างที่บอกให้คุณต้องเป็นแบบนั้น ต้องทำแบบนี้ผมอยากให้คุณหยุดสักนิดครับแล้วพูดกับตัวเองว่า วันนี้ฉันจะเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด ฟังดูง่ายใช่ไหมครับแต่คุณรู้ไหมว่าแค่ประโยคนี้ มันสามารถเปลี่ยนพลังในตัวเราได้ทั้งวัน เพราะอะไร เพราะคนเราส่วนใหญ่มักเริ่มวันด้วยการเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น บางคนตื่นมาแล้วเปิดโซเชียลเจอคนแต่งตัวสวยรถดีมีชีวิตหรูหราแล้ว ก็ถอนหายใจเราทำไมยังอยู่ที่เดิม แต่ถ้าคุณเปลี่ยนจากเปรียบเทียบมาเป็นพัฒนาชีวิตคุณจะเปลี่ยนแบบเงียบๆแต่ลึกมาก ลองนึกภาพดูครับ สมมุติว่าคุณชื่อนัทเป็นพนักงานบริษัทธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง ทุกเช้าต้องฝ่ารถติดต้องเจองานเดิมๆที่บางทีก็รู้สึกน่าเบื่อ นัทเริ่มเบื่อชีวิตตัวเองและรู้สึกว่าไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นในชีวิตเลย แต่วันหนึ่งเขาเจอวิดีโอที่มีคนพูดว่า จงตื่นมาทุกเช้าแล้วพูดกับตัวเองว่า วันนี้ฉันจะเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด ณัฐลองทำดูแบบไม่คาดหวังอะไรมากเขาเริ่มจัดโต๊ะทำงาน ให้ดูดีขึ้นยิ้มให้เพื่อนร่วมงานก่อนแม้จะเหนื่อย เขาพยายามฟังให้มากขึ้นเวลาคุยกับลูกค้าแทนที่จะรำคาญ เขาเริ่มหาคอร์สออนไลน์ดูวันละ10 นาทีแทนที่จะเลื่อนมือถือไปเรื่อยๆ ผ่านไปไม่กี่เดือนคนรอบข้างเริ่มพูดว่านัทเปลี่ยนไปนะดูสดใสขึ้น หัวหน้างานเริ่มมอบหมายโปรเจกต์สำคัญให้และที่สำคัญนัทรู้สึกภูมิใจในตัวเองมากขึ้นแม้จะยังไม่ได้ร่ำรวยหรือโด่งดัง เห็นไหมครับ คำพูดประโยคเดียว มันไม่ใช่แค่เรื่องคำสวยๆ แต่มันคือแนวทางในการใช้ชีวิต คุณไม่ต้องเป็นคนที่เก่งที่สุดในห้อง คุณแค่ต้องเป็นคนที่พัฒนาตัวเองขึ้นทีละนิดทุกวัน เทคนิคเล็กๆที่ผมอยากให้คุณลอง เขียนประโยคนี้ใส่กระดาษแปะไว้หน้ากระจก ก่อนออกจากบ้านให้คุณหยุดมองตัวเองในกระจกสัก5 วินาทีแล้วพูดว่า วันนี้ฉันจะเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด แล้วถามตัวเองเบาๆว่า วันนี้เราจะทำอะไรให้ดีขึ้นกว่าเมื่อวาน ไม่ต้องเยอะครับแค่ 1% ก็พอ ไม่ว่าจะเป็นการยิ้มให้ใครสักคนทำงานให้เร็วขึ้น 10 นาทีหรือแค่ไม่พูดจาลบกับตัวเอง เพราะสุดท้าย ชีวิตที่ดีไม่ได้เกิดจากการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ แต่มันเกิดจากการเปลี่ยนเล็กๆทุกวัน และการเริ่มต้นที่ดีที่สุดก็คือการพูดกับตัวเองให้ถูกต้องตั้งแต่เช้า เอาล่ะครับ มาถึงตรงนี้เราก็พูดกันมาแล้ว 5 วิธีเต็มๆ ที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณได้แค่คุณพูดกับตัวเอง ให้ถูกต้องตั้งแต่เช้า แต่ตอนนี้ผมอยากให้คุณหายใจลึกๆแล้ว ตั้งใจฟังให้ดีครับ เพราะสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้คือข้อสุดท้าย และเป็นหนึ่งในสิ่งที่ทรงพลังที่สุดในชีวิตของผมเอง นี่คือสิ่งที่คนสำเร็จจำนวนมากทำกัน โดยไม่ขาด และถ้าคุณเริ่มทำได้ตั้งแต่พรุ่งนี้เช้า ผมรับรองว่าทัศนคติความคิดและผลลัพธ์ในชีวิตของคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป พร้อมนะครับ งั้นไปฟังกันเลยกับวิธีที่ 6 วิธีที่ 6 ฉันคู่ควรกับความสำเร็จความรักและชีวิตที่ดี พูดกับตัวเองให้เชื่อแล้วชีวิตจะตอบกลับด้วยสิ่งที่คุณเชื่อจริงๆ เอาล่ะครับ มาถึงข้อสุดท้ายแล้ว และนี่แหละคือหนึ่งใน keyword ที่เปลี่ยนชีวิตคนมาแล้วนับไม่ถ้วน ประโยคนี้อาจฟังดูธรรมดาแต่พลังของมันไม่ธรรมดาเลยครับ ฉันคู่ควรกับความสำเร็จความรักและชีวิตที่ดี เพราะเชื่อไหมครับว่าคนส่วนใหญ่ไม่ได้ล้มเหลว เพราะทำไม่ได้ แต่ล้มเหลวเพราะลึกๆแล้วเขาไม่เชื่อว่าตัวเองคู่ควรกับสิ่งดีๆเหล่านั้น ขอถามคุณตรงๆแบบจริงใจเลยนะครับ คุณเคยรู้สึกไหมว่าเวลาคุณได้รับโอกาสดีๆคุณแอบรู้สึกไม่สมควรได้มัน คุณเคยมีความรักดีๆเข้ามาแล้ว คุณรู้สึกว่าเขาคงไม่รักเราจริงหรอก หรือเวลามีเงินเข้ามาเยอะกว่าปกติคุณกลับเริ่มรู้สึกกลัวว่ามันจะหายไป ถ้าเคยนั่นคือสิ่งที่เรียกว่าความเชื่อจำกัดตัวเองหรือ limiting belief ซึ่งเป็นสิ่งที่ฝังอยู่ในใจเราลึกมาก โดยเฉพาะถ้าเราเติบโตมาในสภาพแวดล้อมที่ขาดกำลังใจหรือถูกวิจารณ์บ่อยๆ แต่ข่าวดีคือคุณเปลี่ยนมันได้ครับ เริ่มต้นด้วยการพูดกับตัวเองว่า ฉันคู่ควรกับความสำเร็จความรักและชีวิตที่ดี พูดซ้ำทุกเช้าพูดด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่นและเชื่อในสิ่งที่พูด ตอนแรกอาจรู้สึกฝืนๆ เพราะใจคุณยังไม่เชื่อ แต่นี่แหละครับคือจุดที่คุณกำลังเปลี่ยนแปลงตัวเองอยู่โดยไม่รู้ตัว ตัวอย่างสมมุติที่ผมอยากเล่าให้ฟัง มีหญิงสาวคนหนึ่งชื่อพลอยโตมากับครอบครัวที่ลำบากพ่อแม่ทะเลาะกันเป็นประจำ เธอเคยได้ยินประโยคว่า คนแบบเราเกิดมายังไงก็ตายแบบนั้น ซ้ำไปซ้ำมาตั้งแต่เด็ก แม้ตอนโตจะเรียนจบดีได้งานดีแต่พลอยมักมีปัญหาเรื่องความสัมพันธ์และการเงิน เพราะเธอไม่กล้าใช้เงินเธอกลัวความรัก และเธอมักปฏิเสธโอกาสใหม่ๆ ด้วยคำว่าเราคงไม่ดีพอ จนวันหนึ่งเธอเข้าร่วมคอร์สจิตวิทยาการเปลี่ยนความเชื่อ และเริ่มต้นทุกวันด้วยการพูดว่า ฉันคู่ควรกับชีวิตที่ดีฉันคู่ควรกับความรักที่มั่นคง และฉันคู่ควรกับความสำเร็จในแบบของฉัน เธอฝึกพูดหน้ากระจกทุกเช้าวันละ3 นาที ผ่านไป3 เดือนพลอยเริ่มเปิดใจรับความสัมพันธ์ใหม่ๆ เธอกล้ารับโปรเจกต์ที่ใหญ่ขึ้นในที่ทำงานและสุดท้าย เธอได้รับการโปรโมทพร้อมความรักที่มั่นคงจากคนที่เคยอยู่ข้างๆเธอตลอดมา ทั้งหมดเริ่มจากคำพูดเดียวที่เธอกล้าพูดกับตัวเอง เทคนิคที่ผมแนะนำ เขียนประโยคนี้ติดกระจกไว้เลยครับ พูดตอนที่คุณล้างหน้าแต่งตัวหรือแม้แต่ตอนนั่งบนรถ ถ้าคุณรู้สึกว่าไม่กล้าพูดเต็มเสียงก็ให้พูดในใจแต่พูดด้วยความรู้สึกว่า ฉันเชื่อมันจริงๆ แล้วค่อยๆสังเกตตัวเองว่าคุณเริ่มปฏิเสธตัวเองน้อยลงไหม คุณเริ่มเปิดรับโอกาสมากขึ้นหรือเปล่า เพราะในท้ายที่สุด คุณจะไม่ได้กลายเป็นคนที่สมบูรณ์แบบ แต่คุณจะกลายเป็นคนที่ยอมรับตัวเองและเปิดใจรับสิ่งดีๆมากขึ้นเรื่อยๆ และนั่นแหละครับคือสิ่งที่ชีวิตคุณกำลังรออยู่ พูดกับตัวเองวันนี้เลยครับว่า ฉันคู่ควรกับความสำเร็จความรักและชีวิตที่ดี แล้วดูสิว่ากรวานจะเริ่มตอบสนองคุณยังไง และทั้งหมดนี้ก็คือ 6 วิธีง่ายๆ ที่คุณสามารถพูดกับตัวเองทุกเช้า เพื่อเปลี่ยนพลังในใจ เปลี่ยนมุมมอง และเปลี่ยนชีวิตให้ดีขึ้นได้แบบเงียบๆแต่ทรงพลังครับ ถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้หรือรู้สึกว่าเนื้อหานี้มีประโยชน์ ผมฝากกดไลค์กดแชร์แล้ว ก็กดติดตามช่อง The Richman 101 ไว้ด้วยนะครับ เพราะเรายังมีอีกหลายแนวคิดดีๆ ที่จะช่วยให้คุณเติบโตไป พร้อมกับความมั่งคั่งความสุขและจิตใจที่แข็งแรง ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันจนจบนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ